เออ ถ้านั่นนับเป็นการดูแลแล้วก็
จีจียินดีด้วยในที่สุดนายก็สามารถโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้ว
เยี่ยมไปเลยแบบนี้สู้กับทีมกระทิงเราต้องชนะแน่นอน
หมูน้อยเก่งมากเลย
เออ เหรอ อ๋อ
นักกีฬาทีมพยัคฆ์น้อยทุกคนเอาชนะทีมกระทิงเป็นทีมอาชีพให้ได้สู้ๆ
อยากให้เกมเริ่มไวๆจังเลยอ่ะ
ถึงจะเตรียมตัวล่วงหน้าไว้แล้วแต่ก็อย่าประมาทนะ
วางใจได้หลังจบเกมนี้เราจะเป็นทีมมืออาชีพ
เราจะเป็นมืออาชีพแล้ว
ในที่สุด ดูพร้อมกันเหลือเกินนะเด็กน้อยแต่เราชนะเกมนี้แน่ <laughs>
เกมกำลังจะเริ่มโปรดเตรียมตัวสุ่มเลือกคนโจมตี
ตอนนี้ฉันคือคนแรกที่ได้บอล <laughs> นายตายแน่ กระทิงหมุน
จักรวาล
จักรวาล
พวกเขากำลังเล่นกายกรรมเหรอห่วยมาก
เอาล่ะจะโจมตีแล้วนะ
ถึงตาฉันแล้ว
โอ้พลาดเหรอ
เฮ้ยพวกนายโดนหลอกแล้ว
ดร.เอ็มนี่มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้เลย
คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเขาจะทำท่านั้นเป็นจุดอ่อนดีๆนี่เอง
<laughs>
กระทิงหมุนกลับ เยี่ยมมาก
ฉันรอมันอยู่
อ๋อ ด้านหลังคือจุดอ่อนของพวกนายนี่
จุดอ่อนเราอยู่ด้านหลังก็จริง
เพราะเราไม่เคยเก็บลูกบอลไว้ด้านหลังไง
ข้อมูลนะถูกต้องแต่ไม่ใช่ข้อมูลล่าสุดนะสิ
แม่นาทีเขาไม่ใช่จุดอ่อนแต่ว่าเป็นกำลังป้องกันหลัก
ฮะพวกเราถูกหลอกแล้ว
ทำไงดีฟีบี้อยู่คนเดียวในสนามเธอจะรับมือการโจมตีได้ไหม